สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ในซ่องบ่าวต้นนกเขาใหญ่บันดงนะครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวต้นก็เอานกเขาออกมาต่อครับเนาะ มื้อนี้เปิดตัวเจ้ารามคำแหงนะครับพี่น้องครับ นกพอหน่อยนะครับพี่น้องครับ ตามที่แท้เพิ่งก็ซื้อจ้าร้อยนะครับพี่น้องครับบ่าวต้นเอามาเปลี่ยนเป็น เจ้ารามคำแหงนะครับพี่น้องครับ เจ้ารามคำแหงก็จัดเสื้อได้ครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ นี่ครับบ่าวต้นใส่อยู่นี่ครับนี่เห็นไหมสาวครับดำๆนี่ครับ นี่นะครับนี่ นั่นนะครับ เจ้ารามคำแหงจัดให้แต้มแรกครับพี่น้องครับ ถึงเมื่อกี้ครับพี่น้องครับ เมื่อเช้านี้ก็ ไปต่อนกอยู่ทางบ้านผมนะครับว่าหันเมื่อเช้านี้ไปประมาณหาต้อนนี่ครับพี่น้องครับ ไปครับ พันต้นสายปลานะครับแล้วก็อาจารย์ใหญ่แล้วก็สร้างพะเนียดนะครับพี่น้องเมื่อเช้านี้ไปแล้วก็ไหวแล้วครับพี่น้องครับนกบ่หาวครับ มือหนกหาวเลยครับพี่น้องมือเช้านี้ ก็ได้กลับขึ้นมาต่อทางบ้านเจ้าของนะครับ นกตัวนี้เป็นนกเสียงหน่อยนะครับพี่น้องครับที่เหยียบ ที่เหยียบ พะเนียดเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับนี่ นี่นะครับเป็นไม้สาวครับนี่นี่ เป็นนกเสียงหน่อยนะครับเนาะ เขามานั่งถ่ายเป็นชั่วโมงพอแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้บ่าวต้นเอาพะเนียดมาเจียมไหมนะครับพี่น้องครับ ฝีมือบ่าวบ่าวต้นเองครับเดี๋ยวข่าวถัดไปเบิ่งพร้อมกันนะครับพี่น้องเนาะว่า บ่าวต้นเฮ็ดงามสำใดนะครับพี่น้อง บ่าวต้นเฮ็ดเองกับมือครับพะเนียดลังนี้ครับ เป็นนกเสียงหน่อยนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับสภาพบรรยากาศตรงให้ตรงหน้าครับพี่น้องครับ เขาเริ่มเขียวแล้วครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ตรงให้ตรงหน้าครับ ป้านี้เป็น ป้าดงขอล้ำครับพี่น้องครับ ตำบลหน้าไม้ครับพี่น้องครับบ้านดงขอล้ำครับนี่ครับ แม่นเบ้ครับนี่บ้านดงขอล้ำครับนี่นี่กระทงให้ตรงหน้าครับ นี่ครับพี่น้องครับ และบ้าวต้นดีอยู่ในภูมินี่แหละพี่น้องครับนี่ นี่ครับบ้าวต้นดีในภูมินี่แหละครับ กระดังเดียวเบิ้งนกคู่ใส่กันนะครับ หันมาเบิ้งเห็นดันเปี้ยรถอ้าว ถือแล้วว่าสั่นครับ อ๋อครับก็ดีใจครับพี่น้องครับ นั่งขาต้องว่า เกือบ สองชั่วโมงหมดละไปพี่น้องบ้าวตัวลงมาตั้งแต่ ลงมาตั้งแต่หนึ่ง บ่ายสามหมดนะครับพี่น้องครับตั้งจากมาแต่บ้านผมเนาะครับ เจ้าคำแหงกระจัดให้แล้วครับพี่น้องเปิดตัวนกไม้ นกต่อตัวไม้เนาะครับ ปลดล็อกสำเร็จแล้วครับ มาแล้วครับพ่อน้อยครับมาแล้ว เฮ็ดพะเนียดเองกับมือ ใช่ละอยู่ป่ะล่ะ อยู่ป่ะโอ้อยู่ครับพี่น้องครับ นกเขาไงป่ะล่ะ ครับดีเนาะพี่น้องครับดินครับพี่น้อง นกเขาไงบ่บุครับนั่นครับ จะได้ครับแหงกระดินครับพี่น้องสักลมสักตายครับพี่น้องครับเอาเหนียว นกเขาใหญ่วะล่ะ อาจจะเป็นนกเขาใหญ่หรือนกเขาสว่ากับว่าจักพี่น้องครับ เราเจ้า คำละคำแหง คู่อยู่ ให้เป็นนกเขาใหญ่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวว่าต้นเอาลงมาให้เบิ่งจะคู่แล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวลงปลาเขาให้เจ้ากันขออนุญาตเด้อ เขาก็เจ้ากะ เหยียบมุนอุ้ยปุ้ยกับพี่น้องเอ้ย โอ้ นกเขาใหญ่ครับพี่น้องครับนกเขาใหญ่ โอ้เพื่อจะได้กำขาเนาะ มาแล้ว นกหาวพี่น้องครับนกหาวป้านี่ นี่ครับพี่น้องครับ เอาลงมาแล้วครับเอาลงมาแล้ว โอ้ นกเขาใหญ่พี่น้องครับ มาครับมาแล้วเป็นนกเสียงน้อยสองกุ๊กครับนกตัวนี้ครับคัน คันบ่ผิดนะครับพี่น้องครับ นี่ไปเรียกได้ครับพี่น้องครับ นกตัวกระดิ่งทักล่มซักตายนะพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ครับเจ้าล่ามคำแหงครับพี่น้องครับ ทัดเลยให้ครับ โอ้ข้ามดีพี่น้องครับข้ามดี เดี๋ยวเป่าต้นหาหมองว่างให้พี่น้องเบิ่งชัดๆกันเลยครับพี่น้องครับ จัดแล้วจัดแล้ว ของต้นเก้าปีไก่อะพี่น้อง ไว้ต้นเก้าปีไก่ละเป็นตะดมมึงนี่บ่ เดี๋ยวพี่น้องครับเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง เอาต้นหาหมองว่างบ่ได้ครับ แป๊บนึงครับพี่น้องครับแป๊บนึงเออว่างแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับ เจ้าล่ำทำแหงจัดเลยแต้มแรกครับปลดล็อกสำเร็จครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ เบื้องข้ามครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ละนี่ละครับพี่น้องครับ อันนี้บ้าต้นเฮ็ดเองนะครับพี่น้อง ตัดเพิ่นเจิมค้อนให้ครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องครับเจ้าล่ำคำแหงครับ มาแล้วมาแล้ว แต้มแรกครับแต้มแรกที่มันอยู่น้ำผมเนาะ เจ้าจ้าร้อยครับพี่น้องครับซื้อเพิ่นตะกี้เนาะ เดี๋ยวเอาต้นที่ปลดลงมาให้เบิ่งคักๆครับพี่น้องครับ รอสักครู่ครับพี่น้องครับรอสักครู่ รอสักครู่ครับรอสักครู่ พี่น้องครับ รามคำแหงกับดินซักลมซักตาย นี่ครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับนี่ครับนี่โอ้งามงามครับงามข้ามเพิ่น นี่ครับ เดี๋ยวจะปลดมาให้เบิ้งครับพี่น้องครับ แป๊บนึงครับแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง เอาตัวนี้ถือถุงเขียวมันน้ำบุโอ้ถือมาอยู่ แป๊บนึงครับแป๊บนึง ย้อนเสียงเนี่ยนะครับพี่น้องครับย้อนเสียงเนี่ย ครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับนกเฉลยนะครับพี่น้องเนาะ เฉลยของเจ้ารามคำแหงครับ เดี๋ยวจะนับหางให้เบิ้งให้เป็นพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องเนาะว่า เดี๋ยวจะเสียงครับ หานับลงกันนะครับพี่น้องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้วครับหกแล้ว เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเซนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่ายผมดักกันครับพี่น้อง แข็งครับพี่น้องครับแต่ห่างที่อยุ่นิดเดียวครับพี่น้องครับที่ที่บาไลครับ งามครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ ข้ามก็ที่ว่าใส่ได้ครับพี่น้องครับข้ามเพิ่น นี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่นะครับนี่นี่ นกเสื้อครับพี่น้องครับ เป็นนกสองกุ๊กนะครับพี่น้องครับสองกุ๊กเสียงหน่อยครับ ปีกายบ้าต้นก็ได้ยุดยุดต้นทั้งขังครับพี่น้องครับ ต้นที่บ้าต้นเอาไปใส่เอาไปข้างไว้บางหันครับ มันนะครับพี่น้องครับแต้มแรก ของของเดือนสิงหานะครับพี่น้องครับ วันที่แปดวันพระใหญ่นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ เอาไปเป็นนกมงคลนะครับพี่น้องครับนกตัวนี้ครับ ขออนุญาตนะครับพี่น้องครับขออนุญาต ดึงดึงขนปีกนะครับพี่น้องครับขออนุญาตครับ ฟังสองสามเสียงครับพี่น้องครับ ไปเครียดนะครับพี่น้องครับ โอ้ไฟไหม้ยังนอกบ้านนี้พี่น้อง ครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับไฟไหม้ยังครับปุ่นไกลๆปุ่นครับ ดำคือมือเลยพี่น้องครับ ปุ่นครับ ไฟไหม้ยังบ่ครับปุ่นนะ ไหม้คอกงัวเพิ่นบ่ นี่ไหม้ไฟไหม้บ้านบ่พี่น้องมาดูกันนี่ครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ อย่าลืมกด ติดตามบ่าวต้นน้ำดับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำนะครับพี่น้อง บ่าวต้นครับบ่ค่อยมีเวลาเอาคลิปลงปานใดนะครับพี่น้องครับเนาะครับช่วงนี้ บ่าวต้นก็ยากการยากงานเนาะพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับนี้บ่าวต้นนกเขาใหญ่ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ เจอกันใหม่มื้อหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ